Rare Earth หรือธาตุหายาก มีธาตุอะไรบ้าง และนำไปใช้ทำอะไร Y2Learn จะเล่าให้ฟัง ไม่นานมานี้มีข่าวดังไปทั่วโลกว่า ทรัมป์ขอให้ยูเครนส่งมอบแร่หายากให้กับสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการตอบแทนที่สหรัฐได้ช่วยยูเครนรบกับรัสเซีย แร่หายากที่โดนัลด์ ทรัมป์กล่าวถึงคือแร่อะไร มีความสำคัญอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับ แร่หายากคือแร่ที่มีธาตุหายากเป็นองค์ประกอบของแร่นั้นๆ ธาตุที่จะมีคุณสมบัติเป็นธาตุหายาก ต้องมีสมบัติพิเศษหลายอย่าง เช่น ทนความร้อนได้สูง มีคุณสมบัติแม่เหล็กแรงสูง นำไฟฟ้าได้ดี และมีความมันเงา ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงสามารถนำธาตุหายากไปประยุกต์ใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย โดยเฉพาะการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นชิปคอมพิวเตอร์ ชิปโทรศัพท์ นอกจากเป็นวัตถุดิบผลิตชิปแล้ว แร่หายากยังถูกใช้ทำเป็นแม่เหล็กแบบถาวร ซึ่งเป็นส่วนประกอบในมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้า มอเตอร์ในกังหันลม และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น ฮาร์ดไดรฟ์ ลำโพง หูฟัง คอมพิวเตอร์ อากาศยาน จอพลาสมา เลเซอร์ เซ็นเซอร์ หุ่นยนต์ ดาวเทียม ไปจนถึงยุทโธปกรณ์ทางทหารอย่างเรดาร์ ขีปนาวุธ เครื่องบินรบ เรือพิฆาต เรือดำน้ำ เป็นต้น คราวนี้เรามาเรียนรู้กันว่ามีธาตุอะไรที่เข้าคุณสมบัติข้างต้นบ้าง ตามที่กำหนดโดย IUPAC ธาตุหายากหรือธาตุ rare earth ได้แก่กลุ่มของธาตุในตารางธาตุทั้งหมด 17 ธาตุ ซึ่งเป็นธาตุในหมู่แลนทาไนต์ 15 ธาตุ และอีก 2 ธาตุอยู่ในหมู่โลหะทรานซิชัน คือสแกนเดียมและอิตเทรียม เราไปดูตำแหน่งของธาตุเหล่านี้ในตารางธาตุกันครับ จะทำให้เราเข้าใจง่ายและจดจำธาตุเหล่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น 2 ธาตุแรกเป็นโลหะทรานซิชันคือ Sc สแกนเดียม มีเลขอะตอม 21 และ Y อิตเทรียม มีเลขอะตอม 39 ส่วนอีก 15 ธาตุอยู่ในกลุ่มแลนทาไนต์ เริ่มต้นที่ La แลนทาลัม มีเลขอะตอม 57 ไปจนถึง Lu ลูทีเซียม มีเลขอะตอม 71 แร่หายากเหล่านี้อยู่กันอย่างกระจัดกระจาย และไม่กระจุกตัวบนพื้นเปลือกโลก ธาตุ rare earth นี้จึงหายากและสกัดให้บริสุทธิ์ได้ยากมาก จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ต้นทุนสูง ทำให้ธาตุหายากขาดแคลนเป็นอย่างมาก และมีราคาสูง แร่หายากชนิดแรกที่ค้นพบคือแร่แกโดลิไนต์ ซึ่งมีสารประกอบซีเรียม อิตเทรียม เหล็ก ซิลิคอน และธาตุอื่นๆ คราวนี้เรามาเรียนรู้ว่าธาตุหายากเหล่านี้เขานำไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรกันบ้าง สำหรับธาตุหายากที่ถูกนำไปใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นประจำได้แก่แลนทานัม ซีเรียม นีโอดิเมียม ซามาเรียม ยูโรเบียม เทอร์เบียม และดิสโพรเซียม และยังมีส่วนสำคัญกับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับจอแสดงผลหรือหลอด LED ได้แก่ อิตเทรียม ยูโรเพียม เทอร์เบียม ลูทีเซียม อุตสาหกรรมเกี่ยวกับรังสีหรือแสงเลเซอร์ ได้แก่ อิตเทรียม นีโอดิเมียม ยูโรเพียม แกโดลิเนียม เทอร์เบียม โฮเมียม เออร์เบียม ทูเลียม อุตสาหกรรมหลอดไฟส่องสว่างได้แก่ สแกนเดียม อิตเทรียม ยูโรเพียม ทูเลียม อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กได้แก่ เพรซีโอโดเมียม นีโอดิเมียม ซาแมเรียม แกโดเลียม ดิสโพรเซียม โฮเมียม อุตสาหกรรมเลนส์กล้องได้แก่แลนทานัม โพรมีเทียม และอุตสาหกรรมเหล็กกล้าได้แก่ทูเลียม เออร์เบียม กระบวนการที่สกัดธาตุหายากออกจากหินนั้นเป็นเรื่องยากมาก เพราะธาตุต่างๆในก้อนหินนั้นมีประจุไฟฟ้าเดียวกันและมีขนาดใกล้เคียงกัน ซึ่งในการสกัดและทำบริสุทธิ์ธาตุหายากนั้นต้องใช้ขั้นตอนต่างๆมากมาย ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และยังต้องใช้พลังงานและทรัพยากรในปริมาณมหาศาล ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากมีผลพลอยได้เป็นขยะพิษและกากแร่ที่ยังปล่อยรังสีที่เป็นอันตรายออกมาด้วย จีนเป็นประเทศที่ผลิตธาตุหายากได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยผลิตได้มากกว่า 95% ของปริมาณที่ผลิตได้ทั่วโลก และสหรัฐอเมริกาก็นำเข้าธาตุหายากจากจีนมากถึง 80% ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาจนถึงช่วงนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Y2Learn แล้วมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ